เครื่องบินขับไล่ล่องหน F ยี่สิบสอง Raptor ปี สองพันยี่สิบหก ได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศที่ก้าวล้ำที่สุดของโลก เครื่องบินรบรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อครองความเหนือชั้นในท้องฟ้า ตั้งแต่การรบในระยะประชิดการโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลไปจนถึงการแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่น แม้จะเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ สองพัน แต่ด้วยการปรับปรุงเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในปี สองพันยี่สิบหก F ยี่สิบสอง ยังคงถูกยกย่องว่าเป็น อากาศยานล่องหนที่ไม่มีผู้ท้าชิงโดยตรง และยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาที่หลายประเทศทั่วโลกต่างจับตามอง เมื่อเรามองไปยังรูปลักษณ์ภายนอกของ F ยี่สิบสอง Raptor จะเห็นได้ว่าการออกแบบตัวเครื่องนั้นมีเส้นสายที่เน้นความล่องหนต่อเรดาร์ ทุกมุมทุกขอบทุกส่วนประกอบถูกคำนวณอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนคลื่นเรดาร์ให้เบี่ยงเบนออกไปจากเครื่องบิน ทำให้ศัตรูแทบไม่สามารถตรวจจับได้ นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้มันสามารถบินเข้าไปในเขตหวงห้ามทางอากาศได้โดยมีความเสี่ยงต่ำกว่าที่เครื่องบินรบทั่วไปจะทำได้ ภายในห้องนักบินของ F ยี่สิบสอง Raptor ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบ Avionics รุ่นใหม่ล่าสุดหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ความละเอียดสูงที่สามารถรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ มาแสดงในรูปแบบที่เข้าใจง่ายทำให้นักบินมองเห็นภาพสนามรบทางอากาศเสมือนจริงแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ระบบ เอ ไอ ช่วยเหลือการรบยังเข้ามามีบทบาทมากขึ้น โดยทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลศัตรู เส้นทางการบินและความเป็นไปได้ขององค์การโจมตี เพื่อให้นักบินสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำ ในด้านสมรรถนะ F ยี่สิบสอง Raptor สามารถทำความเร็วได้เกินแมคสองและยังคงรักษาความสามารถในการบินแบบซูเปอร์ครูซซึ่งคือการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้เครื่องเผาไหม้หลัง Afterburner ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงและลดการตรวจจับจากศัตรู เครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่ทรงพลังยังมอบความคล่องตัวสูง ทำให้ F ยี่สิบสอง สามารถพลิกหลบหลีก หรือเข้าประชิดศัตรูได้ในระยะที่เครื่องบินทั่วไปไม่อาจตามทัน หนึ่งในจุดแข็งสำคัญคือการบรรทุกอาวุธภายในลำตัวเพื่อคงความล่องหน โดย F ยี่สิบสอง สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ็ม เก้า Sidewinder ได้หลายลูกรวมถึงสามารถติดระเบิดนำวิถี จี พี เอส สำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ด้วย หากจำเป็นก็สามารถติดอาวุธภายนอกเพิ่ม แต่ก็จะลดประสิทธิภาพการล่องหนลง ในปี สองพันยี่สิบหก เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ได้รับการปรับปรุงซอฟต์แวร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ โดยเฉพาะการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า และ หก จากประเทศคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีน หรือแม้แต่บางชาติพันธมิตรที่เริ่มมีโครงการอากาศยานล่องหนของตัวเอง แต่ เอฟ ยี่สิบสอง ก็ยังคงถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความสมดุลระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวความล่องหน และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือชั้น การฝึกซ้อมรบของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เอฟ ยี่สิบสอง Raptor สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะต้องเผชิญกับเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัยรุ่นอื่นๆก็ตาม ในการฝึก Red Flag ที่เนวาดา เอฟ ยี่สิบสอง สามารถสร้างสถิติ ยิงได้โดยไม่ถูกยิงกลับ อยู่หลายครั้งซึ่งแสดงให้เห็นถึงความน่าเกรงขามของมัน แต่ในอีกมุมหนึ่ง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ก็เป็นเครื่องบินที่มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการสร้างที่แต่ระดับเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องไปจนถึงค่าบำรุงรักษาที่สูงกว่ามาตรฐานเครื่องบินขับไล่ทั่วไปหลายเท่า ทำให้ในที่สุดโครงการผลิต เอฟ ยี่สิบสอง ต้องหยุดลงที่จำนวนเพียงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำเท่านั้น แต่ด้วยการอัปเกรดต่อเนื่องทำให้เครื่องบินเหล่านี้ยังคงพร้อมใช้งานไปจนถึงทศวรรษ สองพันสามสิบ และอาจต่อเนื่องไปถึง สองพันสี่สิบ สิ่งที่ทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor น่าสนใจยิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก คือการถูกผนวกเข้ากับแนวคิด การรบแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare โดย เอฟ ยี่สิบสอง สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆ เครื่องบินไร้คนขับเรือรบ และระบบป้องกันภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ ทำให้สนามรบในอากาศเป็นเหมือนเครือข่ายที่แต่ละหน่วยสามารถแบ่งปันข้อมูลได้ทันที เอฟ ยี่สิบสอง ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบเดี่ยวๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบยุทโธปกรณ์ที่เชื่อมโยงกันทั้งหมด เมื่อพูดถึงการรบจริง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เคยถูกนำไปใช้งานจริงในตะวันออกกลาง ในภารกิจโจมตีเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้ายและสนับสนุนภารกิจบินลาดตระเวน แม้จะไม่ใช่การเผชิญหน้ากับกองทัพที่มีเครื่องบินขับไล่ทันสมัย แต่ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เอฟ ยี่สิบสอง มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างราบรื่นและมีความแม่นยำสูง อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เป็นตำนานคือความเป็นเครื่องบินที่ไม่ถูกส่งออกไปขายให้ประเทศอื่นๆ กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเก็บเครื่องบินรุ่นนี้ไว้เป็นไพ่ตายของตนเองต่างจากเครื่องบินรุ่นอื่นที่ถูกขายให้พันธมิตรหลายประเทศ จึงทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง มีความลับและเทคโนโลยีที่หลายชาติต่างใฝ่ฝันแต่ไม่สามารถครอบครองได้ ในมิติทางการเมือง F ยี่สิบสอง Raptor ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูต กองทัพสหรัฐอเมริกามักส่งฝูงบิน F ยี่สิบสอง ไปปรากฏตัวในพื้นที่ตึงเครียดทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นยุโรปตะวันออกทะเลจีนใต้ หรือคาบสมุทรเกาหลีเพื่อแสดงให้เห็นว่าตนมีความพร้อมที่จะปกป้องผลประโยชน์และพันธมิตร การมาของ F ยี่สิบสอง ในพื้นที่ใดก็ตามมักส่งผลให้ประเทศคู่แข่งต้องคิดทบทวนอย่างรอบคอบก่อนจะตัดสินใจเผชิญหน้า สำหรับในปี สองพันยี่สิบหก นี้โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีการบินทหารทวีความเข้มข้นมากขึ้น หลายประเทศเริ่มนำเสนอเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ แต่ F ยี่สิบสอง Raptor ก็ยังคงยืนหยัดในฐานะต้นแบบแห่งความเหนือชั้น แม้อายุการใช้งานจะผ่านมากว่า สอง ทศวรรษ แต่ด้วยการอัปเกรดที่ต่อเนื่องทำให้เครื่องบินเหล่านี้ยังคง ทันสมัย และพร้อมปฏิบัติการได้ในทุกรูปแบบ จึงไม่น่าแปลกใจที่ทุกครั้งที่มีการกล่าวถึงเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในโลก F ยี่สิบสอง Raptor ยังคงถูกยกให้เป็นหนึ่งในอันดับต้นๆเครื่องบินที่รวบรวมทั้งความล่องหน ความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีขั้นสูงเอาไว้ในลำเดียว และแม้ในอนาคตเมื่อเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ หก เริ่มเข้ามาแทนที่แต่ตำนานของ F ยี่สิบสอง จะยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การทหารของโลกตลอดไป